มาดูอีกปมหนึ่งคราวนี้เด้งผู้พันเด้งทหาร
ครับ อ้าว
จากกรณีการแฉว่าค่าใช้จ่ายในการหักเจ้าหน้าที่ทหารเกณฑ์ที่เป็นทหารใหม่เนี่ยทำไมมันหักเยอะจริงท่านผู้ชมลองดูนะคะ
ไหน อันนี้คืออะไร
นี่คือบัญชีค่าใช้จ่ายของทหารใหม่เขาบอกว่าคือผลัด 1/67 ต่อบุคคลด้านบน 1-4 เป็นรายรับประมาณ 1990 บาททีนี้ที่มันเป็นประเด็นคือที่มันเป็นรายจ่ายค่ะรายจ่ายก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7แต่ที่เป็นปมคือในข้อ
ครับ
6 ค่ะค่าเครื่องช่วยฝึกและวัสดุอุปกรณ์ทำความสะอาด
อืม
990 บาทต่อคนมันมีค่าอะไรบ้างก็ไปไล่ดูในกรอบสีแดงด้านขวาด้านล่างท่านผู้ชมสังเกตนะคะมันมีค่าดูดซ่วมและสาธารณูปโภค500 บาท
ครับ
คำถามคือเดี๋ยวนะทหารเกณฑ์เนี่ยต้องเสียค่าดูดซ่วมคนละ500ด้วยเหรอ
คืออะไรไปอึแล้วต้องเขาทางการต้องไปดูดซ่วมให้อย่างนี้เหรอ
หรือ ก็นั่นน่ะสิหรือมันต้องเสียในส่วนกลางหรือเปล่าก็เลยมีการแฉกันนะคะปรากฏว่าล่าสุดค่ะวันนี้แม่ทัพภาคที่2นะคะพลโทอดุลบุญเจริญธรรมค่ะได้เปิดเผยนะคะว่าจากเอกสารที่มีการเผยแพร่เนี่ยนะคะไปตรวจสอบแล้วนะคะพบว่าเป็นรายละเอียดของกองพันทหารเสนารักษ์ที่22กองบัญชาการช่วยรบที่2มีค่าดูดซ่วม500 บาทและตอนนี้ได้สั่งย้ายผู้พันเรียบร้อยพันเอกอาชวินอักพินไปช่วยราชการนะคะแล้วก็สั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเนื่องจากพอไปตรวจสอบแล้วพบว่ามันมีข้อมูลบางส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงแต่ก็มีข้อมูลบางส่วนที่มันไม่จริงด้วย
ครับ
เพราะเอกสารดังกล่าวเนี่ยไปตรวจพบว่าผู้ฝึกได้นำเสนอไปที่ผู้พัน
อ๋อ
เนี่ยจะพิจารณาก่อนแล้วจะกลั่นกรองว่าควรที่จะต้องหักค่าใช้จ่ายอะไรบ้างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ค่าดูดซ่วมหรือค่าประกอบเลี้ยงพิเศษมันจะต้องโดนตัดออกในตอนท้ายอยู่แล้วคุณจะไปหักในค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ได้นะ
อ๋อ
แต่เอกสารนี้ยังไม่ได้อนุมัติเพียงแต่ว่ามันหลุดออกไปก่อน
เอกสารหลุดออกมาก่อน
เอกสารหลุดออกไปก่อนนะคะซึ่ง
ยังไม่ final
ท่านก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะคะ
แล้วเคยเก็บมาหรือยัง
ท่านบอกว่ายังไม่ได้ เริ่ม
ยังไม่เคยเก็บใช่ไหมถ้างั้น
ยังไม่เคยเก็บ
ข้อเท็จจริงความจริงมีหนึ่งเดียว ก็แสดงว่ายังไม่เคยเก็บ
ใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเอกสารที่ส่งให้ผู้บังคับบัญชาตามลำดับให้กลั่นกรองก่อน
อืม
แล้วยังไม่ได้ถึงการกลั่นกรองมันหลุดออกมาก่อน
ค่ะ
นะเพราะว่าเห็นบอกว่าเอกสารที่ผ่านการกลั่นกรองจะมีรายละเอียดที่ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายเหล่านี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีหลักฐานเอกสารจริงที่ผ่านการกลั่นกรองแล้วว่าไม่มีค่าดูดซ่วม
อืม
เพราะฉะนั้น ทหารเกณฑ์ไม่โดนหักค่าดูดซ่วม ข้อเท็จจริงถูกไหมล่ะ
ใช่ต้องมีเอกสารให้ชัดเจน
แต่นี่มันเป็นเอกสารฉบับที่เขากำลังเสนอกลั่นกรองกันแล้วมันหลุดออกมาแล้วมันเป็นประเด็นฮือฮาเพราะว่ามันดูประหลาดน่ะ
มันมีค่าดูดซ่วมได้ยังไงต่อคน
คือเจ้าหน้าที่ทหารเกณฑ์เข้าไปฝึกนะคือทุกอย่างมันก็หลวงก็ดูแลอยู่แล้ว
ค่ะ
นะข้าวปลาอาหารอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
นะที่หลับที่นอน แล้วอึเนี่ยนะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ จะให้เขาห่อกลับบ้านเหรอ ถ้าไม่ดูแลเขานึกออกไหมคือมันพิสดารไง
พิสดารจริงๆค่ะ
เพราะฉะนั้นทาง ท่าน มณฑลทหารท่านพลโทอดุลแม่ทัพภาคที่ 2ท่านบอกว่าเอกสารที่ผ่านการกลั่นกรองจะมีรายละเอียดที่ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายเหล่านี้นี่ท่านพูด
ค่ะ ค่ะ
แล้วท่านก็ยืนยันว่าไม่ใช่ข้อแก้ตัวการตรวจสอบนี้มันเป็นเรื่องจริงตรงที่มันมีเอกสารแบบนี้จริง
ค่ะ
ก็เลยอยากชี้แจงให้สาธารณชนทราบส่วนการย้ายผู้พันเนี่ยเนื่องจากเป็นผู้บังคับบัญชาต้องมีส่วนรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วแน่นอนมันกระทบกับภาพลักษณ์ของกองทัพนะก็ขอความเป็นธรรมกับสังคมด้วย
ค่ะ แล้วก็ล่าสุดทางทหารบกกองทัพบกก็ต้องออกเป็นเอกสารข่าวชี้แจงเลยนะคะในแฟนเพจ Facebook ทีมโฆษกกองทัพบกค่ะได้แปะเอกสารข่าวของกองทัพแนบกับเอกสารที่แชร์ว่อนในโลกโซเชียลหักค่าดูดซ่วม500เนี่ยนะคะ
ครับ
ทบ.ชี้แจงเอกสารค่าใช้จ่ายทหารใหม่ยังไม่ผ่านการอนุมัติเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงสรุปสาระสำคัญก็คือเอกสารดังกล่าวเนี่ยเป็นของหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันส่งกำลังและบริหารที่ 22 กองบัญชาการหน่วยรบที่ 2 เพื่อใช้ในการประชุมพิจารณาความเหมาะสมแต่ยังไม่มีการอนุมัติ ไม่มีการดำเนินการหักค่าใช้จ่ายตามรายการในเอกสารดังกล่าวแล้วก็มีการปรับใหม่นะคะในเอกสารที่ปรับใหม่เนี่ยจะไม่มีการหักค่าสาธารณูปโภค990
ครับ
บาทด้วย
ไม่มี
ไม่มีค่ะยืนยันชัดเจนค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงด้วยนะคะ
ซึ่งไอ้ค่าสาธารณูปโภค990 บาทเนี่ยถ้าไม่มีนะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นทหารเกณฑ์ก็ต้องเหลือเงินเยอะกว่านั้นนะ
ก็จะเหลืออยู่ที่ 6,170 บาทจากเดิมเนี่ยที่เขาหักรวมค่าสาธารณูปโภคเนี่ยจะเหลือ 4,710 บาท
ครับ คือเบี้ยเลี้ยงนะเบี้ยเลี้ยง31วันเดือนพฤษภามิถุนายน12วัน นะถ้าเป็นแยกเป็นแต่ละเดือนนะ
ค่ะ
เดือนพฤษภาคมเนี่ย นะก็จะมีเบี้ยเลี้ยง3งวด ได้ค่าครองชีพอีก
อืม
5,300 กว่าบาทเบี้ยเลี้ยง 3งวดเนี่ย806
อืม
บาทนะเงินเดือน 1,630 บาท รวม 7,830 บาท นะแล้วก็ รวมกัน2เดือน พฤษภาคมกับมิถุนายนก็จะได้ 1,990 บาท
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ด้านรายรับ
อืม
นะเบี้ยเลี้ยง3งวดค่าครองชีพและบวกเงินเดือนด้วย
ค่ะ
ทหารใหม่ผัด 1/67 ต่อคน จะได้ 1,990 บาท
ค่ะ
แต่รายจ่ายทีนี้ นะก็จะมีค่าประกันชีวิตนะ ค่าชุดวอร์มค่าชุดฝึกพลางกระเป๋า นะค่าน้ำดื่มน้ำแข็งอะไรต่อมีอะไร นะก็หักออกไป นะก็จะเหลือเงิน นะมากกว่าเดิมคือเหลืออยู่ประมาณสัก 6,000 กว่าบาทเท่านั้น
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่
อันนี้คือล่าสุดข้อมูล แล้วเรื่องนี้บิ๊กทินฮะรัฐมนตรีว่าการกลาโหมวันนี้ก็ถูกนักข่าวซักถามครับ วันนี้นี่ไปอีกงานหนึ่งนะ ไปที่บริษัทชัยเสรีแต่ว่าถูกนักข่าวถามเรื่องทหารเกณฑ์ถูกหักเงินนะ บิ๊กทินนี่ก็ชี้แจงฮะว่าเป็นนโยบายที่กำชับมาตลอดว่าให้ทหารเนี่ยได้รับเงินค่าตอบแทนหรือเงินเดือนสูงเราตั้งเกณฑ์ไว้ประมาณ 10,000
หาเขาอีกทีหนึ่งว่า
นะ แล้วก็พูดให้ชัดไม่ให้ไปหักเงินในรายการที่ไม่จำเป็นหนึ่ง
จะส่งเสริม รายได้เข้าประเทศ
แล้วเป็นรายการที่ทางการ
ความมั่นคงทาง
อนุญาตเท่านั้นนะจึงจะสามารถหักได้
เราจะ เติมอะไรให้กับ
แล้วเรื่องนี้เป็นนโยบายแล้วกองทัพบกก็ย้ำนโยบายชัดเจนเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นรอฟังรายละเอียดจากกองทัพชี้แจงสักนิดนึง
ก็มีหลาย
นะแล้วนอกจากนี้นักข่าวยังซักถามฮะ
อย่างนี้
มีโอกาสที่ทหารเกณฑ์
เป็นบริษัท
จะได้รับเงินเดือนเต็ม 10,000 เลยได้ไหมไม่ต้องถูกหักเลยเนี่ย บิ๊กทินว่ายังไงเรื่องนี้
ความเป็นไปได้ในโอกาสที่แบบเขาจะได้รับเงินเดือนเต็ม10,000 บาทนี่มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแม้จะไม่ได้หักค่าเหล่านี้มันก็ยังมีค่าประกันค่าประกอบเลี้ยงที่เขาเข้ารับได้แค่7,000เวลาหักค่าเหล่านั้น
ส่วนหนึ่งที่เราพูดไปมันจะต้องประกอบกับการปรับเงินเดือนใหม่ของรัฐบาลด้วย รัฐบาลใหม่เขาปรับฐานเงินเดือนถูกไหมถ้าเป็นฐานเดิมนี่ก็อาจจะ ได้น้อยหน่อยฐานใหม่นี่รัฐบาลเขาก็สตาร์ทที่10,000 บาท ถูกไหมราชการก็ 15,000 เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลปรับแล้วกรมบัญชีกลางได้เริ่มใช้จริงๆเนี่ยผมคิดว่าทหารเราก็มีโอกาสได้รับเต็ม 10,000 บาท
ดูเป็นสัญญาณบวกนะคะ
ครับ นะคือฐานเดิมอาจจะได้น้อยแต่ฐานใหม่ก็สตาร์ทให้ 10,000 ข้าราชการก็ 15,000ฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยปรับแล้วนะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาส
อืม ค่ะ
แต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆถ้าจะหักต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่มีอยู่จริง แล้วถ้าไม่จำเป็นไม่หัก นะแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ทางการอนุญาตให้หักได้จึงจะหักส่วนเรื่องดูดซ่วมนะค่าดูดซ่วมบิ๊กทินบอกว่ากรณีนี้ให้รอคำชี้แจงของหน่วยงานแล้วเท่าที่ตนฟังมาเนี่ยยังไม่มีการหักเลย
ค่ะ
ยังไม่เคยมีการหักอันนี้บิ๊กทินก็ย้ำนะฮะรัฐมนตรีกลาโหม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ